บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ เกิดการไหลเวียน กระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุม ทั้งนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อพัฒนาปรับปรุงธรรมทุกธรรม ที่ อยู่ใน นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ถูกดึงดูดบอกเกิด เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บังคับควบคุม ธาตุ ประกอบเป็น ส่วนร่างกาย ทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นไปตาม แผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดแผนผังสำเร็จ เวลา ของธรรมกิเลส จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ มีธรรมทั้งหมด ไหลเวียน ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาของแต่ละธรรม ให้คนสัตว์สิ่งของ ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง ในธรรมแต่ละธรรม เพื่อ ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมแต่ละธรรม ธรรมกิเลส ที่อยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ สร้างแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทำให้ไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ให้รวบรวมรักษากิเลส ไว้ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เพื่อตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่เป็นกทมขอ ที่กิเลสบังคับควบคุมให้ธาตุ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ให้เกิดการรวบรวมรักษากิเลส ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ เพื่อครอบคลุม ไปยังส่วนต่างๆของนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการยึดธรรมยึดธาตุ ให้อยู่ ในแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส บังคับในโครงสร้างกทมขอ ที่ทำให้เกิดเป็นคู่กรรมคู่เวรเจ้าหนี้ลูกหนี้ ให้อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวร ทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน กิเลสบังคับปิดบังไม่ให้รู้ ว่าเป็นขั้นตอนของการยึดธรรมยึดธาตุ จากนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นำไปสร้างนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรม ที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ เสื่อมสลาย ไม่สามารถ พึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่สามารถพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ไม่ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ที่ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ถูกหลอก บังคับ ให้เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้คู่กรรมคู่เวร บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย บังคับให้อยู่ในภัยพิบัติ ในสงคราม ทำลายทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ กิเลสบังคับ หลอกลวง ปิดบัง เล่ห์เหลี่ยม บิดเบือน ไม่ให้ พึ่งพาอาศัยศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้การยึดธรรมยึดธาตุ จากแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เป็นการบูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสบังคับหลอกลวงว่าเป็นการสร้าง ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นการ ถูกยึดธรรมยึดธาตุ ที่กิเลส สามารถ ขยายนิพพานธรรมของกิเลส เข้าสู่นิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร การยึดธรรมยึดธาตุ ที่กิเลส ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลส ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา สร้างแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่อยู่ในศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของกิเลส ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ที่กิเลสสามารถบังคับควบคุมได้ เพื่อทำให้เกิดการยึดธรรม ยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกยึดธรรมยึดธาตุ ไปเป็นของธรรมกิเลส ทำให้ เสื่อมสลาย กระจัดกระจาย ไม่เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ผิดปกติ ไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ มีกิเลสอยู่ในร่างกายของท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ยังไม่ถูก ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดให้เกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การยึดธรรมยึดธาตุ ที่กิเลส บังคับควบคุมอยู่ตลอด เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสที่เป็นโครงสร้างกทมขอ.
ที่บังคับหลอกลวงให้ทอดทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นศัตรูกับตัวเองเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน ทำร้ายทำลายตัวเองทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวร กับตัวเองกับซึ่งกันและกันเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ เป็นคู่กรรมคู่เวร กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน ให้ร่างกาย เป็นที่รวบรวมรักษากิเลส ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ดำรงอยู่ เพื่อให้รับกิเลสกับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน ตามการบังคับควบ ของกิเลส ในจักรวาลมนุษย์ ที่ร่างกายคนสัตว์สิ่งของมีกิเลสอยู่มาก กิเลสบังคับ ควบคุมให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส สร้างตัวตน ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ให้คนสัตว์สิ่งของยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลส ไม่ปล่อยวางคนสัตว์สิ่งของ ไม่ปล่อยวาง ทรัพย์สมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เกิดจาก กิเลส ที่อยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ดึงดูดบอกเกิดซึ่งกันและกัน ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ เป็นคนพาลเป็นโจร รวมกันอยู่เป็นชุมชนสังคม รวมกันอยู่ เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ร่างกายของ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ มีกิเลสอยู่มาก กิเลสยึดธรรม ยึดธาตุ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้คนสัตว์สิ่งของ บูชายันคนสัตว์สิ่งของ เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสบังคับหลอกลวงให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสที่หนาแน่น ที่เป็นโครงสร้างกทมขอ ที่บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย กิเลสบังคับหลอกลวงให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อเกิดการรวบรวมรักษากิเลส ให้อยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของมากยิ่งขึ้น ให้เกิดการยึดธรรมยึดธาตุจาก แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส มากยิ่งขึ้น ที่กิเลสบังคับ ให้เกิดแก่เจ็บตายได้มากยิ่งขึ้น ให้อยู่ในตัวตน ที่กิเลสบังคับควบคุม ให้ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนั้น ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส มากยิ่งขึ้น ให้คนสัตว์สิ่งของยึดมั่นถือมั่น บูชายันคนสัตว์สิ่งของ ยึดมั่นถือมั่น ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ในร่างกาย ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นซาก คนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ที่กิเลสบังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย กิเลสที่มากขึ้นบังคับหลอกลวง ให้คนสัตว์สิ่งของ ยึดมั่นถือมั่นในกิเลส รวบรวมรักษากิเลสแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทำให้ร่างกายไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ทำให้เป็นคน เป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย สัตว์นรกสัตว์ที่อยู่ในโลกัน กิเลสสร้าง ภพ ชาติ บังคับให้คนสัตว์สิ่งของ อยู่ในอบายภูมิ ให้อยู่ในวัฏฏะสงสาร ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส จากการยึดธรรม ยึดธาตุ จากนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลส บังคับ ควบคุมหลอกลวง ให้ยึดมั่นถือมั่นกิเลสแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่เป็น เดรัจฉานวิชา ไสยศาสตร์ไสยเวท บังคับให้เรียนรู้ บูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ให้เรียน รู้ เพื่อการ ทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน จากการยึดธรรมยึดธาตุที่กิเลส บังคับควบคุมอยู่ตลอด กิเลสปิดบัง ตัวเอง กิเลสบิดเบือน ไม่ให้รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสสร้างโครงสร้างกทมขอบังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย ให้คนสัตว์สิ่งของอยู่ในสภาพที่ผิดปกติไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ให้รวบรวมรักษากิเลสอยู่ตลอด บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เรียนรู้ อย่างละเอียด ถึงแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมกิเลส ของธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ปรับปรุง หยุดแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ให้เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เปลี่ยนแผนผังสำเร็จเวลา ของกิเลสให้เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การอดอาหาร วันเว้นวัน เป็นการเปลี่ยนแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ให้เกิดเป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในท่ามกลาง แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ยึดธรรมยึดธาตุ จาก ร่างกายทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร การอดอาหารวันเว้นวัน ยุติ ไม่นำซาก คนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อาหารเป็นพืชเป็นแร่ธาตุ ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นทานศีลสมาธิปกติ เกิดการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ตั้งขึ้นอยู่ตลอดเวลา เป็นปกติ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด หยุดภัยพิบัติหยุดสงคราม หยุดการทำร้ายตัวเองทำร้ายซึ่งกันและกันของ คนสัตว์สิ่งของ สร้างทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อาหารที่เป็นพืชเป็นแร่ธาตุ หยุดการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ หยุด เดรัจฉานวิชาหยุดไสยศาสตร์ ไสยเวท หยุดการเรียน การบูชายัญ การเรียนรู้ เพื่อการรวบรวมรักษากิเลส ถูกหยุดอย่างสมบูรณ์จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิดการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทั้งหมด เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์หนนกยูง นำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อการเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ ตลอดไป